สวัสดีค่ะ ป้า Yuphin จะพามาเก็บรถนะคะ วันนี้สูบน้ำข้าวโพดเสร็จแล้ว ก็จะพากันมาเก็บรถค่ะ เราใช้รถอีแต๊กในการสูบน้ำจากหนองน้ำใหญ่ลงไปหาที่เราสูบข้าวโพดกันค่ะ ก็ไกลเหมือนกันประมาณ 300 เมตร หรือเกือบจะกว่านั้นเนาะ น่าจะกว่านั้นค่ะ แต่ก็ต่อท่อลงไปค่ะ ตามถนน ต่อท่อฝังดินลงไป เราจะได้ไม่ต้องย้ายไปย้ายมาค่ะ ฝังดินลงไปเลย เอาแมคโครฝังดิน ป้า Yuphin เคยทำคลิปไปแล้วเนาะ ที่เอาแมคโครฝังท่อ PVC ลงไปค่ะ ตรงถนนตรงนี้แหละค่ะ เป็นถนนตรงนี้แหละ หักลงไปในนาเลยนะ ก็ฝังเพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องยกเก็บค่ะ เราจะใช้เครื่องทุ่นแรงในการที่จะเอาน้ำขึ้นมาใส่ปั๊มก็คือเครื่องตัดหญ้าค่ะ ต่อหอยโข่งเล็กๆขึ้นมาดูดน้ำขึ้นมาใส่ปั๊มค่ะ นี่ก็จะติดเครื่องแล้วนะคะ ป้า Yuphin ต้องถอยๆค่ะ เพราะว่าควันจากท่อไอเสียมันพุ่งมาใส่ค่ะ ต้องถอยๆออกหน่อยนึง ควันมันดำมาก เราก็จะเอารถอีแต๊กคันนี้ไปเกาะเอารถเทรลเลอร์ ลากท่อลากสายางค่ะ จอดไว้อยู่ในนาเนาะ จอดไว้อยู่ในนา ก็ต้องเอารถอีแต๊กคันนี้ไปลากขึ้นมาค่ะ ไปลากขึ้นมาจากในนานะคะ ไปตามถนนเส้นนี้แหละที่ฝังท่อค่ะ ที่ฝังท่อ PVC ไว้ ก็ถนนเส้นนี้แหละค่ะ ก็จะไปถึงนานั่นแหละ นี่ก็แฟนเขาก็ถึงรถเทรลเลอร์แล้วค่ะ จอดไว้ในนา แต่ฝนมันก็ตกมาใส่ปอยๆ ก็หวั่นใจกลัวรถเทรลเลอร์จะติดอยู่ กลัวรถลากท่อจะติดเหมือนกัน แต่แฟนเขาบอกว่าไม่ติดเนาะ ก็เลยอ่ะ ไม่ติดก็ไม่ติดค่ะ แต่มันก็จะยุบลงมาค่ะ ตรงที่รูที่สลักค่ะ ที่ใส่สลักมันก็จะต่ำกว่ารถอีแต๊กค่ะ มันก็จะต่ำกว่า ก็ต้องไปช่วยเนาะ ตรงนี้มันต่ำกว่า ก็ต้องช่วยกันยกค่ะ ป้า Yuphin ก็ไปถอดสลักออก แล้วแฟนเขาก็จะมายก ยกไม่ได้ค่ะ หนักมาก ป้าต้องวางกล้องก่อนนะคะ แปลงนี้คือแปลงของลูกสาวที่สูบน้ำไปเสร็จแล้วค่ะ ที่สูบน้ำไปเสร็จแล้วนะ สูบเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บรถกัน พอไม่ได้ทำ ไม่ได้สูบแล้วก็คงจะรอเขางอกค่ะ รอเขางอก อันที่สูบก่อนแล้วนะมันยาวเนาะ ที่สูบก่อนแล้วนะงอกแล้วค่ะ งอกแล้ว ฝั่งทางนี้ ทางสายยางนี่ ฝั่งทางนี้เป็นของป้าค่ะ อันนี้เป็นของป้านะ ฝั่งเนี้ย ข้างหน้ารถเทรลเลอร์นี่เป็นของป้า แต่ป้าไม่ได้ทำค่ะ รถเทรลเลอร์ออกไปแล้วค่ะ ก็ลุ้นๆว่าจะติดหรือเปล่า ก็คงไม่ติดเนาะ มันชุ่มๆเฉยๆ มันไม่ได้แฉะค่ะ ที่มันไม่ได้แฉะ มันก็น่าจะไปได้ค่ะ รถก็วิ่งไปเรื่อยๆ ป้า Yuphin ก็ลุ้นอยู่บนคันนาเดินตามค่ะ เดินตาม ถึงห้างนาแล้วไม่มีทางไปค่ะ ก็ลงข้างๆห้าง ลงข้างๆห้าง แล้วก็จะเดินตามค่ะ มาถึงตรงนี้ก็จะขึ้นคันนาแล้วค่ะ รถเทรลเลอร์จะขึ้นคันนาแล้วค่ะ ก็เป็นนาของป้า 8 ไร่นะ ที่ดูดข้าวโพดไป ก็แปลงนี้แหละค่ะ ป้าไม่ทำ รอบนี้ป้าไม่ทำ ป้าจะพักเหนื่อย พักที่ด้วยค่ะ อันที่สูบน้ำนั่นเป็นของลูกสาวค่ะ นี่รถเทรลเลอร์ก็จะลากขึ้นไปตรงถนนรอบขอบหนองค่ะ เลียบขอบหนองเนาะ เราจะออกทางนี้ค่ะ นี่ก็จะขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นถนนเลียบคลอง เลียบขอบหนองแล้วค่ะ กลับบ้านกันแล้วค่ะ เพื่อนๆ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ